สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
เฮมาด
แฮมาดู
ู
วันนี้เราจะมาดูเพลงใหม่นะคะ ของคนคนนี้นั่นก็คือ D GERrard นะคะ
เจอราร์ด
เขาเพิ่งออกเพลงใหม่มาในชื่อเพลงที่ชื่อว่าเอียด
เอียด
แล้วก็ featuring ด้วยคุณเบลนะคะ เบลนิภาดา
เบลนิพาดา
อ๋อ
คุณ
ว้าย
เบล
แกฉันมา search เขาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ก็คือรู้จักแล้ว
เอาเหรอ
เอาเหรอ
D Gerrard ก็คือแรปเปอร์ป่ะ
ผสมแบบฮิปฮอปปะ
ใช่ด
ฮิปฮีอป
เจลาที่พอบ
อี
จริง
เสียงใช่
ไอ้นี้ก็คือไม่ใช่รถยนต์ด้วยนะมอไซค์ค่ะตูดสะบัดเลย
อืมเพลง เออ
<laughs> ไม่ก็
โชเล่
ตูดสะบัด
รถมอไซค์แบบ
โชเล่
จริง
ไอเนี้ยแบบเบรกมันฝืดอ่ะ
เออเออ
เออ
จริงจริงเขาเบรกเท้าจากที่ฝืด
ที่มันแบบแห้งๆอ่ะ
เบรกตีนค่ะ
ที่มันแห้งๆหรือแบบอะไรนะที่มันน้ำท่วมมาแล้วมันแบบ
ใช่ใช่ อีดอาร์อีดอาร์ใช่ใช่
เออมันเป็นเสียงอีดอ่ะ
สนิมเครอะอะ สนิมเครอะ
เออจริงแล้วก็
เฮ้ยเขามี description เนาะยาวมากอ่ะ
อืม
เขาบอกว่า
ว่า
เอียดเป็นเพลงที่ผมเขียนขึ้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวผมได้เล็งเห็นว่าความเป็นไทยและคำว่ากุลสตรีไทยนั้นค่อยๆลดน้อยลงในสังคมผมจึงคิดว่ามันคงดีถ้าหากจะนำคำว่ากุลสตรีไทยซึ่งหมายความถึงความอ่อนโยนและดีงามที่จากจิตใจข้างในจะถูกมองขึ้นมาในอีกไม่มากก็น้อยอะไรอย่างนี้
อืม อืม
คือให้ทุกคน
อืม
awareness ให้กับเรื่องนี้ผมจึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อตามหากุลสตรีที่แท้จริง
ก็เลย
เดี๋ยว
เอา
ต้องมี
นะแต่ชื่อเพลง
เอง
เบล
ว่าเอียดนะพี่
เด็กเอียด
ได้เหรอเขาบอกว่าเขาอยากทำให้เพลงอ่ะแบบมีความเป็นไทยอ่ะจึงใส่เพลงแบบหนังตะลุงลงไป
อืม
ไอ้ยะ
พี
เฮ้ยน้อ่งแนงน้องแนงน้องแนงแนง
นังนิ่งนังนิ่ง
เออ
แสดงว่าคุณเบลเขาก็มาเป็นแบบลูกตุ้งลูกตุ้งลูกทุ่ง
จริง
ลูกตุ้งเลยมาเป็นลูกตุ้ง
แบบ
ลูกตุ้งลูกตุ้งก็มานะลูกตุ้งก็มา
คนใต้ คนใต้ คือนอกจากเขารวมไอ้พวกไทยแล้วใช่ไหมเขาอะยังผสมผสานระหว่างดนตรี
อืม
Asian กับ world music เลยอะแล้วก็มีการใช่คือมีหลายหลายหลายแนวอะไรเงี้ยรวมถึงมีการ
ว้าว
อืม
เขาบอกว่า sound design อะเขาออกแบบให้เป็น G-funk hip hop style อะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อืม
คือน่าจะแบบสุดๆอะ
อ่ะเราไปดูกันไหม
ไปไป
Yeah yeah yeah
เย่เย่
เออ
เอานี่ไง
ดีครับสวัสดีครับ
มาหาแบบเหมือนหาเสียงเลยอะ
เขามาหาเสียง
ดิจิลาดอ่ะ
คือแบบย้อนยุคเนาะ
ว่า
เออย้อนยุค
อุ้ยจริงจริง
ตั้งแมงตั้งแมง
เฮ้ย
เอ้ยจริง
เฮ้ย
เอานี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่วันนี้มีอะไรจะบอก
นี่เหรอคนนี้เหรอชื่อเบลใช่ไหม
เออ จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียดจะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด
อืมเสียง
Let's go
ตลกอะ
Once broke my heart and ruined my world
โอ้เห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะ
เคยบอกจะรักเธอเพียงคนเดียว
โอ้
มีดนตรีด้วย
แต่ในสต็อกเธอมีไอ้เขียว ไอ้แดงไอ้แบง
โอ้โห
ไอ้บอยแล้วไอ้บอสด้วย
เขียวกับแดง
เออไอ้บอสด้วย ต้องให้ God ช่วย God please ช่วยด้วย Why she's so mean she's only 18 faking love but all the reason for her bad routine เฮ้ยเพลงนี้เป็นเวลาจำกัด และผมก็รู้ดีว่ากุลสตรีก็ต้องการเทพบุตรมานอนตักแต่ไหนยะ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 เขาว่ากุลสตรีชอบไปบุกกันตามผับตามคลับตามบาร์คาเฟ่และโนราผมก็ไปมาหมดแล้ว แถมสาวๆที่จริงใจก็ดันมีแฟนไปหมดแล้วไงอ๋อระวงระแวงไปหมดแล้วใจ บนบานเทวดาให้ขัดแคล้วภัย จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด
มาพับเพียบ
อายเอ้ยหาว่า
มาแล้ว
เออ
นางนอละแม่นสิบสู่ขันเศร้าคนสู้พอใส่ใจ
เสียงหวานมาก
อือ
ลวง
เสียงใช่
หือ
มีแต่ลวงนอละแม่นหลอกต้มให้อีน้องนั้นมองกะใจ
ใช่
พี่จ๋าน้องตามหาละอยู่เดฮักแท
อันนี้มันลำหมอลำปะพี่
ใช่ไหม้
เออ
อยู่ใส่เดนอพอให้น้องได้
เอ้า
เอ้า
ของคู่เหียงใด
พี่ทู
พี่ทู
ไว้ไว้
โอเด
เอาผู้บ่าวหายแล้วไปเจ๊
จริงไปแล้ว
ดูท่าเดิน
เอาจังใดเด
เออ
อุ้ยแซ่บ
นอ พ่อคนหล่อทั้งหลาย
เออ
น้องเลือกบ่ได้อีหลี
จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์
ไป
เอียด
ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด มีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดี
เต้นได้เนี่ย
ชอบดนตรีเนาะ
แววตาเธอเย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ
จริง
แต่เธอน่ะซัดเรียบเงียบทำมาฉันเครียด
อือหือ
อืม
โอ้ย
อืม
เอา
เบรกเบรกเอียดเบรกเอียด
เอียดจริง
เออ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เอียด
เอียดเลยอ่ะ
สายตาเธอเย็นเจี๊ยบ
ไปเลย
จริง
เธอนั้นยิน
สายตาเธอเย็นเจี๊ยบ
เงียบ
เออชอบอ่ะชอบ
เออ
ชอบความเอาหนังตะลุงเสียงหนังตะลุงเข้ามาเนาะ
อืมดนตรีแบบนั้นน่ะเนาะ
เออ
แต่วันนี้ว่าเออเหมือนที่เขาที่เมื่อกี้เราอ่าน description อะคือรู้สึกว่าเออเขาทำคือทำตามที่เขาพูดจริงๆอะคือมันเป็นแบบคือหลายแนวมารวมกันอะเนาะที่ตอนแรกเริ่มจากหนังตะลุงแล้วเป็นแบบเป็นไทยๆหน่อยเป็นธรรมดาเนาะแล้วก็ไปฮิปฮอปอะไรเงี้ย คือแบบ
อืม
รวมทุกแนวเอาไว้ในเพลงนี้อะไรเงี้ย
มีนิดนึงเหมือนกันที่แบบว่าฟังพอฟังปุ๊บคิดถึงเก่งทัชยะหมายถึงว่า
โอ
อืม้ เนื้อเสียงเนาะ
เสียง เนื้อเสียง
เสียงเขาด้วย
อืม
ของเขาเออกับสไตล์ที่มันแบบว่าดูสนุกสนุกอ่ะมันนึกถึงแบบ
อืม
performance ของเก่งเวลาแบบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออจริงเอาหนังตะลุงเข้ามาแต่ในการร้องอ่ะไม่ได้ใช้ภาษาใต้ด้วยเนาะปะเป็นแบบ
เออเออ
เออ
อีสานกับ
เออ
จริง
แล้วน้องผู้หญิงน้องชื่ออะไรนะเบลเนี่ย
โอ
เบล้
เสียงหวานมาก
เสียงดีมา กเออ
<laughs> เสียงหวานมาก
จริง
เขาเรียกว่าอะไรวะพี่คล้ายๆหมอลำแบบแหล่หรืออะไรสักอย่าง
เสียงใสมาก
เนาะเนาะ
ไปทางกระนูนเลยอะโอ
เออ feel แบบหมอลำอ่ะเออ feel แบบ
โอ้
ไม่ได้เป็นอีสาน modern ด้วยนะแอบรู้สึกมันเป็นอีสานแบบแท้ๆร้อนแบบร้องแบบเออดั้งเดิมอ่ะแอบรู้สึกว่าถ้าเอาเพลงเนี้ยไปรีมิกซ์ให้มันแบบเข้ากับเพลงตืดๆอ่ะเนกอะปะแบบในผับหรือในสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ย
จริง อืมอืมอืมยากนะร้องแบบนั้นอะ อืมอืมอืม
เออ
แอบรู้สึก
เข้านะ
แต่
มันก็ดูสนุกนะเออมันสนุกเลยอะ
เขาเรียกนะ speed up นิดนึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเออใช่ใช่ speed up นิดนึงแบบใส่
อ่า
beat เยอะๆแล้วยิ่งท่าคือแบบ
แต่คือประเด็นคือเขาอยากให้ทำเป็นกุลสตรีมึง
จบละ
เอา พับเพียบเต้น
ท่าอย่างนี้เลยนะ
จริงๆ
ไง
จะบอกว่าเหมือนผสมผสานได้ลงตัวเหมือนกันเนาะแต่นี่ฉันชอบน้องผู้หญิงอยู่เลยอะ
แบบเหมือนแบบเสียงกันหน้าเขาคนละคนละทางกันอะ
อืม จริง
<laughs>
เอา
เอาเขาก็
เมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่
เอา เสียงสวย
อ๋อ
เออ
เอ้ยหน้าสวยเสียงก็หวานไม่ใช่
ไม่แบบ
สวยนะ
หรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบ
คือนึกว่าเขาอะเป็นนางเอกเอ็มวีนะไม่ได้นึกว่าเป็นนักร้อง
การร้องอะ อะไรอย่างนั้นอะ
อ๋อ
นะตอนแรกอะ
อ๋
เออ
อ๋อ
อ
เหมือน lip sync นะถ้าไม่รู้ว่าเป็นนักร้องก็คือเหมือน lip sync อะ
เออ ใช่ ใช่ใช่
เออ
ยังไงนะคะก็ไปติดตามกับเพลงเอียดนะคะของดีเจอราร์ดแล้วก็น้องเบลนิพาดาเนาะ
มีท่าด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมไปติดตามกันได้เลยค่ะ เบกกี้
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยทั้ง4ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่เจ็บพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊าย
บ๊าย
บ๊าย
บาย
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 ขอท่าเบรกเอียดหน่อยจะเอาติดปก
ท่านี้
งั้นงั้น
จริงหนังตะลุงไปเลยกูอีดอก
คนละท่าคนละท่าไป
นิ่งหนังนิ่งหนัง
อืมน้องนี่